สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับผม ปี 2569 นะครับ สวัสดี FC อู่รุ่งรวินนะครับผม ลูกค้านะครับผม ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับมื้อนี้นะครับพามาชมนะครับสาลีพ่วงนะครับนำส่งลูกค้าทางอำเภอแวงใหญ่นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับคันนี้เป็นคัสซีหน้าซีครับผมความยาวนะครับ3เมตร80นะครับ ความกว้างอยู่เมตร95เซนนะครับผม สเปกรางน้ำทั้งคันครับ ทับหลังพวกนี้เขาก็จะใส่เป็นรางน้ำนะครับผม มีบันไดหน้านะครับผมตัวนี้นะครับ งานเชื่อมงานดามนะครับ มาตรฐานนะครับพศใดเขาก็นะครับ คงคุณภาพชิ้นงานนะครับ ทุกราคานะครับผมงานเชื่อมคือมาตรฐานของเขานะครับผม ชุดข้อลากนะครับ สวยๆแข็งๆนะครับคือเก่านะครับผมคันนี้เปิดได้3ด้านนะครับ เป็นกระบะต่ำครับผมยางกระทะนะครับ กระทะใหม่ป้ายแดงนะครับยางไหนกับยางไหนใหม่นะครับน็อตใหม่ทุกตัวนะครับ เป็นเพลานอกนะครับผมยางเปอร์เซ็นต์สวยๆนะครับผมคันนี้ความกว้างอยู่นะครับเมตร95เซนนะครับผม เป็นกระบะต่ำพื้นเรียบนะครับผม ฝากเบอร์โทรร้านเบอร์โทรอูน้ำครับด้าน 0960120878 นะครับ สนใจทักมาถามนะครับ ราคาสเปครถนะครับผม สั่งจองได้นะครับผม ลูกค้า FC นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาในเพจนะครับผมในไลน์เบอร์นี้นะครับ มีเบอร์เดียวนะครับ อู่รุ่งรวินนะครับ งานเชื่อมงานดามนะครับ งานสับแข็งๆนะครับผมพับหลังนะครับ เป็นรางน้ำหน้าสามนะครับ เสาก็เป็นรางน้ำหน้าสามนะครับผมก็แล้วแต่ลูกค้านะครับที่สั่งจองนะครับ เป็นรถสเปคใดคันนี้ลูกค้านำไปใส่กับ L50 ครับรีวิวความเคลื่อนไหวนะครับ ปี 2569 นะครับผมกำลังที่ออกเดินทางให้ลูกค้านะครับผม ทางอำเภอแวงใหญ่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผมรีวิวความเคลื่อนไหวนะครับ สตาร์ทงานนะครับผม เป็นวันแรกนะครับผม คิวต่อไปก็สิเป็นลูกค้าทางบ้านโนนฤาษีนะครับผมอำเภอโกสุมเขาเนี่ยแหละครับ เป็นรถใหญ่นะครับ เดี๋ยวสิรีวิวให้ลูกค้า FC เขาได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับผม